สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงานติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นและจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เราไปดูฟังก์ชันการใช้งานกันนะครับ เริ่มกันที่รีโมทเดิมของรถเลยนะครับ สามารถสั่งเปิดและปิดที่รีโมทเดิมของรถได้เลยนะครับ รีโมทเดิมของรถเราไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งตัวจริงและตัวสำรองเลยนะครับ และยังสามารถสั่งเปิดและปิดที่สวิตช์ด้านท้ายนะครับ มือเปิดเดิมเราแค่บีบ ฝาท้ายก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ สวิตช์ด้านท้ายแค่กดปุ่ม ฝาท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ การใช้งานสะดวกสบายนะครับ มาพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะเปิดและปิดนะครับ ถือของเต็มมือไม่มีมือที่จะเปิดนะครับ มีกุญแจอยู่ที่ตัวก็สามารถเตะเปิดและปิดได้นะครับ รถก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีสวิตช์เปิดปิดด้านหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับ สามารถกดเปิดและปิดจากในรถได้เลยนะครับ การใช้งานสะดวกสบายนะครับ นั่งอยู่ในรถเราก็สามารถสั่งเปิดและปิด ฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับ งานติดตั้งแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะไปลองระบบ safety กันหนีบและกันกระแทกนะครับ ถ้ามีสิ่งของกีดขวางมันจะหยุดทำงานทันทีนะครับ และดีดตัวขึ้นอัตโนมัตินะครับ เปิดก็เช่นกันนะครับ ถ้าข้างบนเพดานมันต่ำนะครับ ฝาท้ายเราไปโดนมันก็จะหยุดอัตโนมัตินะครับ งานติดตั้งมาตรฐานนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญนะครับ การเก็บสายเราจะเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์ด้านท้ายนะครับ อันนี้กรที่เปลี่ยนเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกนโช้คที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ เก็บสายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจอ Android กันต่อเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เป็น Android Version 10 RAM 4 ROM 64 GB นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Hotspot Wi-Fi จากมือถือนะครับ หรือ Pocket Wi-Fi หรือ Wi-Fi บ้านก็ได้นะครับ ตัวนี้ยังสามารถใส่ซิมการ์ดได้ด้วยนะครับ การใช้งานจะไหลลื่นนะครับ เพราะว่าเป็น Android เวอร์ชันใหม่ ระบบปฏิบัติการตัวใหม่นะครับ ภาพสวยคมชัดมากนะครับตัวนี้
ช่วยถือให้เรื่องทั้งหมดก็มีทุกไม่มีอะไรที่ทุกครั้งก็ต้องเธอและต้องงามทุก
ตัวนี้ยังรองรับระบบ control พวงมาลัย ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน กล้องถอยหลังใช้งานได้ปกตินะครับ
ใจร้ายฉันแค่ใจร้ายทุกวัน
กล้องถอยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ
จำว่าไม่ทำร้ายใคร ไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนหลายใจแต่ฉันแค่ใจร้าย
แอปพลิเคชันต่างๆ เราลงให้ครบนะครับ สามารถรับชมทีวีออนไลน์ YouTube ไม่มีโฆษณา รายการสารคดี เพลง รายการถ่ายทอดสด เราลงแอปให้ครบนะครับ ติดตั้งเสร็จใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เราจัดการให้เรียบร้อยลงให้ครบ หรือว่าลูกค้าอยากโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มก็สามารถโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ Netflix ก็สามารถรับชมได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้า รับติดตั้งนอกสถานที่มากๆนะครับ
ยิงกันเป็นคู่ๆเลยนะครับ
ที่เลือกใช้บริการจากร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถของเรา
จังหวะเปิดโด่งมาลูกนี้
สนใจรายละเอียดหรือว่าสนใจติดตั้งงานก็ทักมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ
พยายามจะโหม่งแล้วสตาร์ยังเช็ดไว้ได้ก่อน
วันนี้ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ